สวัสดีค่ะ พบกับช่องแม่อ๊อฟกกอกนะคะตอนนี้ก็
สวัสดีครับ มากินข้าวกันเด้
ทานข้าวเช้านะคะ
อ อ้าวเมนู
ก่อนเดินทางไปมุกดาหารนะคะ
นี่แจ่วหัวโปกมันบอก
เมนูใช่แล้วแจ่วหัวโปก
วันนี้ได้กินแจ่วหัวโปกกันนะครับพี่น้องนี่
กับลวกผักกูด
ผักกูดลวก นี
นึกว่าเซอร์ไพรส์
่ อะไร
โอ้ย
ผักกูดลวก
อุตส่าห์แอบไปเก็บ
อิสระรู้ก่อนวะ
ที่ไหนได้รู้หมดแล้วว่าผักอะไรผักอะไร มันบัง
ไม่บังไม่บังไม่บังได้ได้
ไม่บังไม่บังกินเลย
วนกล้องอยู่
นี่
มาไม่ออฟเข้ามา
อิสระกับพ่อกินก่อนเลย แม่ไปอาบน้ำก่อน
อ๋อ ถ้างั้น
ไม่ช่างงั้นละเอาเลย
เรากินของหวานกันครับ
โอ้ยปั้นข้าวแบบอันนั้นเลยเนาะพ่อก็
เอ้า
หมุนจังเลย <laughs> มันจะเคี้ยวได้ไหมเนี่ย
ไอ้พวกนี้อิ่มหมดแล้ว
พ่อให้ไปแล้ว เดี๋ยวก็กินอีก
เอ้า
เป็นหยัง
จะกินก่อนอาหารแล้วก็ทำร่วงมาหยิบหลังอาหารใส่ปาก
เข้าเฉย มีก่อนมีหลังอีก
มีก่อนอาหารกับหลังอาหาร เตอกินข้าวง่าย
แล้วก็
กินแล้วก็อาบน้ำแต่งตัวเดินทาง
ได้กินข้าวร่วมกับพ่อนิ่มแม่ออฟอิสาเวลาจาพี่มนทา มา
แขกตื่นก่อนเจ้าบ้าน
บรรยากาศ
ผมตื่นแต่ตี 4แล้ว
ก็นั่นแหละอิสระตื่นแต่เช้า
มันเป็นสัญชาตญาณชอบตื่นเวลาเนี้ย
อาหารเราก็แบบนี้แหละ
โอ้ยนี่แหละของแซ่บทั้งนั้นแหละคนกรุงเทพอิจฉาจะตาย
แกงหน่อไม้ ต้มหน่อไม้แหละเนี่ย
นี่เรากินให้คนกรุงเทพอิจฉาอยู่เนี่ย
ที่ไหนก็แมลงวันก่อนเนาะ
เดี๋ยวแช่กันแช่กัน
นะคะบรรยากาศตอนเช้าของเราก็นี่แหละ มีทั้งดิบทั้งอะไรด้วยนะคะผักกูดก็กินได้ทั้งดิบทั้งสุก นี่เมนูอาหารเช้า เหลือทุกอย่างเนาะอิสระเพราะว่ามันเยอะเนาะ
ใช่
เมื่อคืนนี้
กินดิบๆก็ไปอีกแบบหนึ่ง
ตำกิน
มาเด้อพี่น้องกินข้าว
ตำกุ้ง
พี่อิดเพิ่งกินไปเอง เพิ่งกินอะไร <laughs> ยังไม่ได้กินอะไรสักอย่างเลยเนี่ย
กินแต่เมื่อคืน
โอ้ ย อันนี้ก็ห่วงเลยห่วงเลยเขากิน นี่ได้เจียวหัวโปกนี่รู้จักไหมเจียวหัวโปกนี่
แกงหน่อไม้ แบ่งไว้
อืม
แบ่งไว้เมื่อคืนนี้
ตอนอยู่บ้านก็
แจว
แบบนี้
เวลาไปป่า
อ๋อใช่ใช่ใช่
จะตำแบบนี้ใส่ไป แล้วไปหาผักแก้มเอา
ไปหากินข้างหน้าบ้านแม่ก็เหมือนกัน
แค่นี้ก็รอดแล้ว
ใช่
ไฟป่า
เรามีแค่ข้าวกับน้ำพริกก็พอแล้วเราก็จะไปหาเอาแบบอื่นใช่
ผักก็ไปหาเก็บเอา
ผักน้ำพวกสารพวกอะไรเราก็ไปกินหลังเขาเหล็กนี่เขาภูผาแอก
เอาข้าวสารไปก็ได้
เอาไปหุงใส่
แล้วไป ใส่กระด้าง
เออ
ไม้
เผาเหมือนอันข้าวหลามนะ
ใช่ อืม อันนี้สุดยอดมากพี่น้อง
เพื่อนชอบแกงหน่อไม้
อร่อยมาก
อิสระอร่อยมากเพื่อนว่า
ถ้า
ยิ่งใส่อะไรนะอิสระจะบอกว่าต้นอะไรนะ ผักสะแงะบ่
อืม
มันเป็นก้อนอยู่ด้านล่างนู่นอิสระต้องดู แม่ใส่ให้อยู่
ผัก
ผักหอมอะไรนะเจ้าบอกว่านะ
หอมแย่หอมแย่
หอมแย่บ่
นี่
บ้านแม่น่ะเรียกผักสะแงะเด้อ
กินทั้งสดได้แล้วก็กินทั้งใส่แกงได้
อ๋อเขาเรียกว่าผักสะแงะหรือว่าห
อีสานเรา
อมแยะบ่อิสระ
สังเงี้ย
ช้อนกลางจัดมาเรียบร้อยแล้ว
ไม่เป็นไร
<laughs> ไม่เอาแล้วเอาแล้ว
ไม่ตรงกลางละอยู่ขอบเลย
ช้อนกลางแล้ว
ไม่ต้องเป็นช้อนกลางแล้วช้อนขอบเลย อ้าวละตอนนี้ อีพ่อไปเอาใหม่ ช้อนแบน มีแต่ช้อนหางยาว
อยากกินน้ำพริก ถ้าคุณพัดกินน้ำพริกนะวิธีจิ้มของคุณพัดจะจิ้มอย่างนี้นะ
อย่าจิ้มเยอะเด้อถ้ามันเผ็ด
เป็ดเด้อ
คือของคุณพัดนี่จะต้องแบบจิ้มแบบ
อ้อมบ่
ผ่านไป <laughs>
ถูกต้อง
แค่เอาข้าวเหนียวเนี่ยผ่านเข้ามาก็อิ่มก็เผ็ดแล้ว
โอ้ยใช่แล้วมันเพราะว่ามันเผ็ดมาก
ไม่กินเผ็ดบ่
<laughs> ไม่กินเผ็ดเลย
ผักสดๆเลย
ส้มตำผักติดครกยังเผ็ดเลยน้ำพริกพริกติดครกยังเผ็ดอ่ะ
โอ้อิสระถ้าเราผัดยิ่งอร่อยเด้ออันนี้นะ
ผัดน้ำมันหอย
ผัดน้ำมันหอยนะอร่อยมากแต่มันไม่ได้มีข้าวเจ้าข้าวสวยนี่แหละ ก็เลยกินแบบลวกบ้านๆเราดีกว่า
ผักหอมแย่ทางเหนือเรียกหอม
นี่นะคะอิสระกับพ่อก็ทานข้าวเดี๋ยวคุณแม่ก็จะอาบน้ำนะคะแล้วเราก็จะออกเดินทางนะคะกับสาวปานเพราะว่า ก็ทานกาแฟแล้วนะคะ TP Coffee นะคะนี่ ก็พอดีมีเนาะ FC ก็ซื้อให้คุณแม่แล้วก็นี่แหละแล้วก็ทานด้วยกันนะคะเดี๋ยวเราก็ออกเดินทาง เดี๋ยวคุณแม่ก็จะไปเก็บนะคะนี่ก่อนที่จะออกเดินทางก็จะเก็บ ปิดบ้านนะคะปิดบ้านน้อย โอ้อิสระเพิ่นเก็บให้แล้วนี่เรียบร้อยนะคะนี่ ไม่ได้ปิดอะไรมากมายหรอกค่ะปิดแค่ประตูแค่นี้ก็คือเสร็จแล้ว อ๋อแสดงว่าอิสระไม่ได้กางมุ้งเลยตัวนี้ ไม่ได้กางมุ้งเลยนะคะ แต่ก็มีไฟแต่เราก็จึงไม่ได้ปิดแบบเยอะหรอกเฉพาะรูดนี้เข้ามา เอาแค่นี้เก็บเข้าไว้ก็พอแล้ว หลับดีมากอิสระบอกเมื่อคืนนะคะนี่ไม่รู้เพื่อนฝันอะไรอยู่บ่ นี่นะคะ นอนก็น่าจะโอเค โอ้ นี่ค่ะ อิสระเพิ่นก็มีที่นอนมาด้วยนะคะ จริงๆต้องมีที่นอนปิกนิกนะคะ เอาไว้นู่นแหละค่ะ เวลาเราพร้อมหลายๆอย่างแล้วค่อยว่ากันอีกที ไม่แน่บางทีคุณแม่ก็อาจจะเอาไผ่ของตัวเองนะทำกระท่อมเนาะ เอาไว้สักสี่ห้าหลัง อันนี้ก็ไว้เป็นตัวอย่าง แต่มันก็สะดวกนะคะ ในการขึ้นมานอนมันต้องไม่ต้องขึ้นสูงค่ะนะคะ แค่เดินขึ้นมาก็ถึงแล้วนะคะ ประมาณนี้ อันนี้ก็ยังไม่เดินสายไฟค่ะ แต่เราก็ใช้ชั่วคราวก่อนก็พอมีนะคะ ก็เสียบปลั๊กลงมาจากบ้านนอกดาวได้อยู่ นี่นะคะ วันนี้หมอกไม่ลงนะคะ หมอกไม่ลง นี่ แต่อากาศก็ดีนะคะ ก็มี2กระท่อมแล้ว นี่เขาเรียกว่าไผ่ยักษ์คือนี่นะคะ FC ก็สามารถเอามาทำเสาได้นะคะ เราก็เลยต้องปลูกทั้งไผ่ยักษ์แล้วก็ไผ่สร้างมน แล้วก็ไผ่สร้างไผ่นะคะ นี่ บรรยากาศตอนนี้หญ้ารกแล้วค่ะ แถวนี้ก็ยังไม่ทันได้ดายหญ้าออก เพราะว่ามันมีความชุ่มชื้นเนาะ เพราะว่าเราให้สปริงเกอร์ มันก็เลยรกหน่อยนะคะ นี่ ก็ค่อยๆทำกันไป วันนี้ก็จะเดินทางค่ะ หลังจากทานข้าวเสร็จแล้วก็จะเข้าไปรับสาวปาน ไม่รู้ใครจะไปบ้างนะคะในวันนี้ ก็ฝากด้วยนะคะ FC สนับสนุนนะคะ TP Coffee นะคะ หรือว่า TP Gogo นะคะ เสื้อองค์ปูนะคะ ครีม Sea Buckthorn Plus นะคะ ไม่ว่าจะเป็นเซรั่มเจลล้างหน้าครีมอาบน้ำครีมทากันแดดนะคะ ถ้าสนใจก็ add ID Line นะคะ TP Skin Official นะคะ โทร 0632425644 นะคะ ก็สามารถสั่งนะคะในนามช่องแม่ออฟกกอกนะคะ หรือว่าช่องไหนๆก็ได้นะคะ นี่นะคะสำหรับคลิปนี้ค่ะ ก็ขอฝากไว้เพียงเท่านี้ค่ะ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ ก็ขอสวัสดีจ้า สวัสดีค่ะ